สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พ้อกับวิเชียร ไชยเลิศอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ภารกิจของวิเชียร ไชยเลิศนั่นก็คือ ไปส่งน้องอลิสกลับบ้านหาคุณยายนะครับ น้องอลิส สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ พูดด้วย สวัสดีครับ
ป๊าป๊า
ครับ
ช้าง
โอ้ ช้าง เออ เดี๋ยววันนี้ป๊าป๋าจะพาน้องอลิสกลับไปหาแม่ใจ โอเคไหม คิดถึงแม่ใจไหม คิดถึงก็พูดคิดถึงสิ คิดถึงครับ อายกล้องพี่น้องนะครับ มื้อนี้วิเชียรกับน้องอลิสนะครับ วิเชียรสิพาน้องอลิสกลับบ้านไปหาคุณยาย ไปหาเพิ่นเอิ้นคุณยายนี่แม่ใจ แม่ใจนะครับ เพราะว่าวิเชียรสิได้ไปถ่ายงาน สิได้ไปถ่าย MV ถ่ายงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยสิเอาคุณยาย เอ้ย เอาอลิสนี่กลับบ้านก่อน ไปไว้กับคุณยายก่อน เพราะว่าช่วงนี้คือว่าละเนาะนะครับ สถานการณ์โควิด ถ้าจะเอาเด็กน้อยเดินทางไปนำไปนั่นไปนี่ มันก็สิลำบากในจักหน่อยนะครับ ก็สิดูแลยากในจักหน่อย ก็เลยสิพาเพิ่นกลับบ้านไปหาคุณยายเนาะนะครับ โอเค พี่น้องตามมาครับผม นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศทางเข้าหมู่บ้าน บ้านเกิดของวิเชียรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนตั้งแต่สมัยคราวเรียนประถมนะครับ ตั้งแต่เรียนอนุบาลเรียนประถมก็อยู่นี่แหละพี่น้องนะครับ อันนี้คือทางเข้าหมู่บ้านครับ บรรยากาศดีดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกใหม่ ฟ้าใหม่ฝน โอ้ย บ่ฝนใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ นะครับ นี่ช่วงบรรยากาศหน้าฝน อันนี้ภูเขาครับ ภูเขาน้อยนะครับ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านของวิเชียรครับ หมู่บ้านของวิเชียรนี่อยู่ท่ามกลางภูเขาครับ ข้างหลังกับภูเขา ข้างหน้าข้างๆ ภูเขาเบิดเลยพี่น้องนะครับ ใกล้ฮอดบ้านแล้ว น้องลิศใกล้ถึงบ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วครับ
ดีใจไหมจะได้เจอแม่ใจ
ดีใจ
ดีใจมากไหมจะได้เจอแม่ใจกับน้องอโป นี่พี่น้อง อันนี้ป้ายหมู่บ้านนะครับ นี่ครับ ชื่อบ้านว่า บ้านขอนแก่นนะครับผม บ่แม่นจังหวัดขอนแก่นเด้อ อันนี้อยู่มุกดาหาร นี่ครับ ทางเข้าหมู่บ้านของวิเชียร ไชยเลิศ นี่คือบ้านขอนแก่น นี่คือบ้านเกิด บ้านเกิดเมืองนอนเลยครับผม ถึงบ้านแล้วพี่น้อง พูนพูนพูน เบิ่งแม่ข่อยเอาหลาน นั่งเอาหลาน น้องลิศ น้องลิศถึงบ้านแล้วดีใจไหม หันมาพูดก่อน หันมาพูดก่อน ดีใจไหม ดีใจ ได้เจอแม่ใจแล้ว อ่ะ ลง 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 ไปวิ่งไปหาแม่ใจ ใส่รองเท้าด้วย ใส่รองเท้าหรือยัง พี่น้อง <coughs> นี่ครับ บ้านเกิดของวิเชียร ไชยเลิศนะครับ บรรยากาศบ้านๆ พูน เบิ่ง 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 ยายกับหลานเพิ่นเห็นกัน โอ้ หวัดดีครับพร้อม มีหวัดดีครับพร้อม <laughs> โอเค พี่น้อง เดี๋ยววิเชียรลงไปครับ เฮ็ดหยังเนี่ย
จนเทิน
เฮ็ดหยังแม่
ฮะ
ถ่ายวิดีโอเฮ็ดหยัง
โอ้ย อยู่ไปตามภาษานี่ล่ะคนยาก
<laughs> เป็นจังไดเลี้ยงอาโปจ้าเอ๋สวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อน
เลี้ยงเด็กน้อยคนพิการกับมวนเป็นหยังแล้ว
อันนี้แม่นะครับ อันนี้แม่ของ
อยู่พุ่นแล้ว
วิเชียรอลิสดีใจไหมเจอแม่ใจ
อดีจ้านี่
สวัสดีจ้าก่อน
จ้า
เออ
จ้าเอกที่ล่ะ
เบิ่งแต่ละพี่น้องนี่ล่ะอยู่จังซี่ล่ะ อันนี้พอ
เออ
เฮ็ดหยังหืเฮ็ดหยัง ออกกำลังกายวะโอ้ออกกำลังกาย เดี๋ยวกลับกล้องก่อน อันนี้พอ
สวัสดีครับที่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้
เออ
เอาเฮ็ดหยัง
เออ
เฮ็ดหยัง ออกกำลังกาย
เนี่ย
บ่ยามใดสิเศร้า
โอ้ย
ยามใดสิเศร้า
เออ
อันนี้พอครับ นี่แหละพี่น้อง พอตอนนี้แล้วก็ซอยเหลือยังบ่ได้ เอายิ้มใส่ยิ้มใส่กล้องดูยกมือสองนิ้วดู ยกมือสองนิ้วยกได้บ่เออ
เว้นน่ะ
เออยกได้อยู่ คือว่าฟ้อนใส่อันไล่สดบ่
เนี่ย
ฮะ
เฮ็ดได้ฟ้อนให้เบิ่งดูฟ้อนให้เพิ่นเบิ่งดู
ฟ้อนจังไหนตอนยามฟ้อน
ได้ฟ้อนฟ้อนคือเว้นนี่
ยามใดสิเศร้ายามใดสิลุกยาง
โอ้ย
โอ้ยแล้วอ่ะ
เออ
นี่แหละพี่น้องแต่กี้กะพ่อนี่แหละเป็นเสาหลักอันของครอบครัวหาเงินหาทองหาเลี้ยงหาอยากสู่ลูกสู่เต้าสู่ครอบครัวกินแต่ว่าตอนนี้ซอยเรือตะของบ่ได้เป็นผู้ป่วยใส่คำว่าพิการซะเนาะเพราะว่าเป็นเส้นเลือดในสมองอันอุดตัน
เออ
ว่าที่เสียงกับบ่แม่น
บัดที่นี่ก็
ถามผู้ใดเอาให้
แต่ก่อนกับพ่อนี่ล่ะเป็นเสาหลักแต่ตอนนี้ป่วยซอยเหลือตัวเองยังบ่ได้เลย ก็เลยมีแต่แม่นะครับ ดูแลแล้วก็สิเป็นแม่ก็ดูแลทั้งพ่อแล้วก็เบิ่งทั้งหลานวิเชียรก็เลยได้เอาอลิสนี่ล่ะสาเหตุที่วิเชียรได้เอาอลิสไปอยู่นำก็เพราะว่าเพื่อสิแบ่งเบาภาระของแม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เสาหลักก็สิเป็นวิเชียร ไชยเลิศนะครับ แต่ก่อนออกงานร้องงานลำก็หาเงินได้ก็ส่งมาแต่ช่วงนี้บ่มีงานนะครับผมไปร้องไปลำบ่ได้ก็ได้แต่ขายของช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ส่งเงินมาบ้านปานใดเพราะว่าบ่มีงานเลยเนาะนะครับ ก็ได้แต่ว่าประคับประคองกันไปเนาะนี่ล่ะพ่อของวิเชียร ไชยเลิศพลคนก็สิบ่ได้เคยเห็น ว่าป๊าดไปร้องไปลำหาเงิน
บ้านเอง
อันมา
ไหล
อันใดเอาไปใส่เบิดนี่แหละเอามาดูแลครอบครัวนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ส่งเงินมาเพราะว่าบ่มีงานอันนี้เว้าตามความจริงเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะเอานะครับพ่อ bye bye เบิ่งก่อนดูจักบาท bye bye จังไหนเฮ็ดจังไหน bye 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 จังไหนอันนี้สองนิ้วอันนี้สองนิ้ว
นี่แน่นี่
bye bye นี่เฮ็ดจังซี่ เออ โอเคพี่น้องนะครับ นี่ล่ะ นี่ก็คือพ่อของวิเชียร ไชยเลิศบ้านก็จังซี่ล่ะบ้านก็อยู่กันตามประสาบ้านๆเนาะนะครับ บรรยากาศก็ช่วงนี้ ต้นไม้ก็สิหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่า หน้าฝนเนาะนะครับ โอเค
เห็นปะ
อโป
ไป
อโป นี่ล่ะ
ดูจ้าเร็วๆ
อลิสอโป
ดูจ้าดูจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
จ้าสวยเร็วๆจ้าสวยเฮ็ดออกอาจ้ามันอาจ้า
อันนี้
จ้าเอง
หลานสาว อันนี้ล่ะน้องของ
<laughs>
อลิสครับพี่น้อง ก็สิเอาอลิสมาฝากไว้บ้านจัก 2-3 มื้อเพอวิเชียรจะไปถ่ายงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับ บ่ได้เอาไปนำเพราะว่าคันสิเอาไปนำกะคือว่านั่นล่ะช่วงนี้โควิด
เห็นบ่อีหยังเพิ่น
หลายจะดูแลยากเอาเด็กน้อยไปนำดูแลยากจักหน่อย <coughs> นะครับ
เห็นบ่
อโปบ๊ายบายก่อนเร็ว
ไป
บ๊ายบายก่อน
เฮ็ดเป็นเบิดคือกันกับอ้ายแต่บ่ยอมเฮ็ด ฮะ
<laughs> อิหยัง
มันเน่ามันแห้งแล้วนี่มันเน่าเอาไปใส่
อะไรต้องพูดไทยนะน้องฤทธิ์
ฮะ
น้องฤทธิ์ต้องพูดไทยด้วยต้องหัดพูดไทยด้วย
เอาลูกใหญ่ๆอันนี้มันลูกเล็ก
เออ แล้ว
ไม่ใช่ อ้าว
นี่แหละพี่น้องก็อยู่กันจังซี่ล่ะ
เอาเม็ดมันออกนะ เดี๋ยวมันจะติดคอ
ก็อยู่กันจังซี่ล่ะมีพ่อมีแม่ครบเบิดซุคนเพิ่นบ่ได้เสียแต่ว่ากะพ่อกะอัน นี่ล่ะช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้เป็นผู้ป่วยเลยล่ะเป็นผู้พิการเลยนี่แหละเสาหลักครอบครัวก็มีสองคนนี่ล่ะมีวิเชียรกับแม่นี่ล่ะเบิ่งกันช่วงนี้บ่ได้ส่งเงินมาให้ปานใด
ช่วย อย่ามาขี้ดินลูกขี้ดิน
<laughs> เพราะว่าบ่ได้ออกงานลำ ก็สิได้
ดินดิน
ได้แต่รายได้จากการขายของแล้วก็คลิปใน
บ่เอา
YouTube แหน่ในเพจแหน่พี่น้องก็ซอยไลค์ซอย
ไม่เอา
แชร์ฝากติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวคุยกับแม่ก่อนเพราะว่าเสร็จแล้ววิเชียรก็จะกลับไปไลฟ์สดต่อนะครับโอเคพี่น้องขอบคุณบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายแม่บ๊ายบายก่อน
ไม่เอาไม่เอา มันสกปรก บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาลองอลิสมาบ๊ายบายก่อนเร็วๆมานี่เร็วๆ
บ๊ายบายลูกมานี่มาหาอีแม่เร็วๆมา
มาบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ่สนแล้วได้แนวเรียนใหม่ละ
ดิดมานี่ไอ้ล่ะบ๊ายบายลูก
นักอโปบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บาย
โอเคพี่น้อง
<laughs>
ขอบคุณหลายๆนะครับ